Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้ก็ยังคงอยู่กับหนังสือเล่มนี้นะ แต่น่าจะเป็นตอนสุดท้ายแล้วล่ะ เพราะว่าหยิบเรื่องราวมาชวนคุยอยู่หลายสัปดาห์ทีเดียวนะครับ ความลับของความสุขของคุณนิ้วกลมนะครับ วันนี้จะเป็นตอนเรื่องความลับของความเข้าใจนะอ่ะเราเริ่มกันเลยนะครับ คุณนิ้วกลมเขียนบอกว่าเราต่างเป็นส่วนเล็กๆที่มีบทบาทสำคัญ จริงๆ เรื่องนี้วันก่อนน่าจะสัก 2-3 สัปดาห์ที่แล้วเลยนะ นานพอสมควรนะที่ผมรีวิวหนังสือของดร.ป๊อปไปนะครับ มันมีเรื่องราวเรื่องหนึ่งอ่ะที่เขาบอกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของระบบใหญ่อ่ะ คือ แหมจะพูดยังไงดีให้ไม่ abstract จนเกินไปเนาะคืองี้ คือจริงๆแล้วอ่ะถ้ามองในมุมใหญ่เลยนะ ผมมองแบบนี้นะวันก่อนขับรถไปแล้วก็นึกถึงนะว่ามันเหมือนโลกเราเนี่ย มันก็เหมือนร่างกายคนคนหนึ่งอะ แล้วจริงๆแล้วตัวเราอะเหมือนเซลล์หนึ่ง ซึ่งก็อยู่เหมือนร่างกายเราเริ่มมีเซลล์เป็นร้อยเป็นล้านเซลล์อย่างเงี้ยผมมองถ้ามองในมุมนี้จริงๆเรา connect กันเราต่อเนื่องกันแต่จริงๆคุณนิ้วกลมเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้พูดถึง abstract แบบนั้นนะจริงๆเขาพูดถึงว่าเราเป็นส่วนเล็กๆที่มีบทบาทสำคัญความหมายของผมเองนะที่ผมจะต่อยอดเนี่ย คือเราทำงานเนี่ยนะทุกคนมันมีความสำคัญแหละมันเหมือนฟันเฟืองอ่ะนึกออกไหมครับ เวลาเราทำงานเนี่ยมันขาด ฟังก์ชันใดฟังก์ชันหนึ่งไปไม่ได้หรอก เราจะบอกว่า เอ้ยฝ่ายบัญชีไม่สำคัญไม่สำคัญไม่ได้ครับถ้าไม่มีบัญชีคุณก็เจ๊งได้นะครับ ฝ่ายตลาดไม่สำคัญก็ไม่ได้ครับ คือถ้าเกิดไม่สำคัญจริงมันไม่จำเป็นต้องมีฝ่ายนั้นอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วให้ภูมิใจในตัวเองนะพอผมอ่านตรงนี้แล้ว Key Takeaway เนี่ยของผมคือเราต้องภูมิใจในตัวเองว่าเราก็เป็นฟันเฟืองเล็กๆที่สำคัญในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ผมเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยผมก็คิดว่าผมมีบทบาทเล็กๆที่ผมจะผลิตบัณฑิตในวิชาที่ผมสอนเนี่ยนะผมไม่ได้ผลิตทั้งหมดนะคือผมไม่ได้สอนตั้งแต่เขาอยู่ปี 1 จนถึงปี 4 สอนทุกวิชาเลยไม่ใช่นะผมก็มีหน้าที่รับผิดชอบวิชาวิชาหนึ่ง ซึ่งอย่างน้อยๆก็ได้เสริมได้เพิ่มทักษะให้กับคนคนหนึ่ง เขาอาจจะได้ไปเยอะได้ไปน้อยอันนี้ก็แล้วแต่คนนะแล้วแต่คนแต่ว่าสุดท้ายมันต้องมีเข้าไปมั่งอะนะเพราะนั้นเนี่ยเราเป็นส่วนเล็กๆที่มีบทบาทสำคัญถ้ามองในมุมของชีวิต เราเป็นพ่อเนี่ยเราไม่อันนี้ไม่ใช่ส่วนเล็กๆเลยนะผมว่าเรามีบทบาทสำคัญมากต่อลูกเรา สำคัญจริงๆนะครับ เราอาจจะมีบทบาทสำคัญน้อยลงกับเพื่อนนะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยู่กับเราแต่ ก็มีบทบาทนะก็ส่งผลกระทบ เรามีบทบาทสำคัญต่อคุณพ่อคุณแม่แน่นอนนะเพราะฉะนั้นทุกคนมีค่านะครับมีบทบาทที่สำคัญอ่ะ มาดูต่อครับ สร้างโลกใบเล็กที่เราอยากอยู่ขึ้นมาด้วยการสร้างมิตรภาพชอบมาก จริงๆเราบอกว่าโลกมันแย่โลกมันแย่ก็เข้าใจนะบางอย่างมัน control ไม่ได้บางอย่างมันไปเจอเรื่องแย่ๆแต่หลายครั้งเนี่ยตัวเราอ่ะพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันไม่ควรจะอยู่ผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยอาจารย์ก็พูดได้เด้แหมอาจารย์ ไม่เป็นอย่างผมไม่เป็นอย่างหนู เนี่ยมาเจอสิ่งแวดล้อมแบบนี้แล้วจะเข้าใจครับ แต่ผมกำลังจะมองในมุมหนึ่งว่าอะไรที่มัน control ไม่ได้เราเลือกไม่ได้ใช่ไหม อันนั้นก็ต้องสู้ต่อพูดตรงๆนะครับก็มันเลือกไม่ได้นี่ใช่ไหม แต่บางทีเนี่ยที่ผมจะยกตัวอย่างคือแบบนี้ครับ คืออย่างเช่นเราอ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยเราไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องไปเพจดราม่าแล้วก็ไปลุยกับเขาอะส่วนตัวผมคิดแบบนั้นนะเพราะว่าคิดแบบนั้นเนี่ยมันก็ทำให้โลกมันไม่น่าอยู่อะ ทำไมมันคิดเฮงซวยอย่างนี้ทำไมจิตใจคนมันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็จะโกรธหัวร้อน ผมมักจะไม่ค่อยไปยุ่งเท่าไหร่มีเหมือนกันนะผมก็เป็นมนุษย์ปุถุชนที่แบบเฮ้ยขอเข้าไปดูหน่อยเถอะวะมี แล้วขอเข้าไปก็ตามคาดแบบ โอ้โห เอาอะไรคิดว่าอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีความรู้สึกแบบนั้นแต่ความรู้สึกแบบเนี้ยมันไม่ได้ คือมันเป็นเรื่องปกติที่เราจะมีนะแต่ว่ามันไม่ควรจะเป็นเรื่องที่แบบเกิดขึ้นแบบวันหนึ่ง5รอบ10รอบอ่ะคือ เราไปเองอ่ะอันนี้เราเดินเข้าไปเอง เพราะฉะนั้นกลับมานะที่คุณนิ้วกลมแนะนำบอกสร้างโลกใบเล็กที่เราอยากอยู่ด้วยกันสร้างมิตรภาพก็คือ คุณ เข้าไปในที่ที่มันแบบดีๆอ่ะ ที่มีแต่คนเขาพูดจากันดีๆรักกันเป็นห่วงเป็นใยกันหรือถ้ามันไม่มีคุณสร้างมันขึ้นมา ทุกวันนี้ที่ผมพยายามทำนะอันนี้แชร์ให้นะไม่ได้บอกว่าผมเป็นคนดวงคนดีอะไรหรอกแต่ว่าอยากแชร์ให้เผื่อจะเป็นสิ่งที่ช่วยเราได้เนี่ย ผมไปที่คณะเนี่ยผมก็จะทักคนครับ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามบางที พวกอาจารย์รู้จักกันอยู่แล้วก็ทักกันอยู่แล้วเป็นปกติแต่ว่าเจอแม่บ้านเจอหลายๆคนน่ะเป็นไงครับทานข้าวเหรอครับอะไรเงี้ยผมว่ามันก็สร้างมิตรภาพที่ดีนะผมว่าเขาก็จะรู้สึกดีนะที่แบบเรามีคนมาทักอ่ะเหมือนเราอ่ะเราก็จะรู้สึกดีเวลามีคนมาทักเราอ่ะอาจารย์ไปไหนอะไรเงี้ยก็พูดคุยกันนะ ผมว่าสร้างอะไรแบบนี้น่าจะดีนะ อ่ะถัดไปครับบ่มเพาะอารมณ์ดีกายดีมิตรดี เงินดีกำลังใจดีโอ้นี่มาครบ ถ้ามาครบแบบนี้ชีวิตดีเลยใช่ไหมอ่ะมาดูแต่ละอันนะอารมณ์ดี ก็เมื่อกี้ก็เราก็พูดกันไปบ้างแล้วนะว่า ก็พยายามแล้วกันอย่าไปในที่ที่เรารู้ว่าถ้าไปเมื่อไหร่หัวร้อนเมื่อนั้นไปเมื่อไหร่อารมณ์เสียเมื่อนั้นก็อย่าไปบ่อยนักอ่ะ ไปในที่ที่ไปทีไรสนุกทุกทีเดี๋ยวนี้ชอบดูคลิปตลกนะ ผม เรื่อยๆเปื่อยเหมือนกัน แต่ว่าก็ชอบอะไปแล้วมันผ่อนคลายเงี้ยก็ดีกายดีนี่ต้องออกกำลังกายครับ นี่เตือนตัวเองนะ ก็พยายามจะออกอยู่เรื่อยๆนะครับ มันทำอะไรไม่ได้หรอกครับ คุณอยากแข็งแรงคุณก็ต้องออกกำลังกายง่ายๆเลยนะ มิตรดี ผมก็โชคดีนะ ผมก็มีเพื่อนที่แต่ละคนก็นิสัยดีกันทั้งนั้น คนที่เราเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่ไม่ดี อาจจะยังไม่ได้เรียกว่าเพื่อนเนี่ย เราก็ ไม่ค่อยเข้าไปยุ่งกับเขามากเท่าไหร่ ก็อาจจะเป็นความโชคดีของวิชาชีพผมด้วยนะ เพราะว่าวิชาชีพของอาจารย์เนี่ยก็มีความเป็นส่วนตัวสูง แปลว่า เราเลือก ได้ระดับหนึ่ง เลือกได้ระดับหนึ่งมันไม่ได้ 100% น่ะ แต่แบบมันไม่จำเป็นจะต้องแบบมันไม่เหมือนกับ งานออฟฟิศทั่วไปที่แบบ คุณเจอหัวหน้าไม่ดี คุณไปเจอเพื่อนร่วมงานไม่ดีโต๊ะติดกันแล้วคุณต้องนั่งเจอมันทุกวันวันหนึ่ง8ชั่วโมงอะไรเงี้ยผมไม่ได้เจอแบบนั้นไงมันต่างคนก็ต่างสอนคนละห้องอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้เลือกได้ 100% หรอกเนาะ อ่ะ เงินดีอันนี้ตรงไปตรงมา ก็ต้องหาเงินเก็บเงินนะครับ ใครบอกว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ จริงๆอ่ะ สำหรับคนส่วนใหญ่อ่ะซื้อได้ เงินซื้อความสุขไม่ได้ ถ้าเงินคุณมีหมื่นล้านแล้วคุณกำลังพูดถึง 11,000 ล้านไอ้ 1,000 ล้านที่เติมมาไม่ได้ทำให้เรามีความสุขเพิ่มขึ้นความหมายมันเป็นแบบนี้ แต่ปกติอ่ะเราไม่ได้มีเงินกันเป็นหมื่นล้านไง เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปอ่ะเงินมันซื้อความสุขได้บอกมันเงินมันซื้อความรักไม่ได้ มันซื้อไม่ได้ก็จริงอ่ะ แต่ว่าความรักที่ไม่มีเงินกับความรักที่มีเงินน่ะ ยังไงก็ตามอ่ะเงินมันได้เปรียบกว่านึกภาพงี้ครับผมเข้าใจนะเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยอาจารย์คิดว่าเงินซื้อความรักได้ มันไม่ได้ไง แต่ไม่ได้ที่มีคนเขาแซวไงบอกว่าคุณร้องไห้บนรถเมล์คุณร้องไห้บนรถเบนซ์น่ะร้องไห้บนรถเบนซ์น่าจะสบายกว่าไหม ก็นิดนึงเนาะจริงปะ คือมันซื้อไม่ได้จริงไงแต่ว่าเงินมันให้ความมันให้ option นะมันให้ทางเลือกเยอะกว่า เนาะคุณเศร้าเรื่องนี้คุณไปเที่ยวต่างประเทศหายเศร้า มันก็มี option ให้เลือก ถ้าคุณไม่มีเงินเลย คุณเศร้าเรื่องนี้แล้วคุณจะหิวด้วยอ่ะ คุณยังไม่มีเงินจะกินด้วยอ่ะมันหนักเข้าไปใหญ่ไปโดนซ้ำเติมด้วยเงินไงคือกำลังจะบอกว่าเงินมันเป็น option มันทำให้เรามี option มากขึ้นสำหรับคนทั่วไปนะครับ มาดูต่อครับกำลังใจดีก็คือ ทำอะไรแล้ว มันสุขภาพจิตดีมีกำลังใจอ่ะอยากลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่นะครับอ่ะ ถัดไปครับ เข้าใจความงามของแต่ละช่วงวัย คือบางคนบอก midlife crisis จริงๆผมก็เพิ่งผ่านมานะ เพราะว่าเขาว่ากันว่า midlife crisis ก็ช่วง 40-50 ผมก็เพิ่งผ่านมาเป็น 50แล้วขึ้นเลข 5 แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆแล้วมันผมว่าถ้ามองในเรื่องความทุกข์มันมีทุก ทุกช่วงวัยอะเอาจริง เอามองความทุกข์ก่อนนะ ตอนเด็กก็ทุกข์นะ เอาเด็กๆเลยนะเพราะเด็กๆเนี่ยอยากทำอะไรก็ไม่ได้ทำได้ง่ายๆอยากนู่นอยากนี่ก็ต้องขึ้นกับพ่อแม่พ่อแม่ไม่ให้ก็คือจบแล้วอ่ะเขาไม่พาไปก็อดเนี่ย ใช่ไหม พอกลับมาเป็นช่วงวัยรุ่นนะเอาสมมติ10ปีแรก 1-10 เนี่ยต้องพ่อแม่100เกือบ 100% 10 ถึง 20 เราเริ่มดูแลตัวเองได้แต่ ช่วงนี้เป็นช่วงเรียนแบบหนักๆเนาะ พอ 20 ถึง 30 ทำงานอีกไปเจอหัวหน้าไปเจออะไรวุ่นวายอีก 30 ถึง 40 มีครอบครัวอีก ถ้ามองในมุมลบมันจะลบได้ตลอด 40 ถึง 50 midlife crisis อีกอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเรามองในมุมบวก คุณนิ้วกลมเขียนไว้บอกว่าเข้าใจความงามของแต่ละช่วงวัยนะมุมบวกก็มีนะ ช่วงเด็กๆไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยเว้ย1-10 นี่มีคนเตรียมอาหารให้ส่วนใหญ่ก็แล้วกันนะส่วนใหญ่ถ้าเราไม่ได้โดนทอดทิ้งไม่ได้อะไรเงี้ยก็มีคนดูแลเราเป็นอย่างดี 10-20 เล่นอย่างเดียวเตะบอลกับเพื่อนเฮฮานี่มองในมุมบวกนะมีความงามของมันอยู่ 20-30 ไม่ต้องเรียนแล้วเว้ยได้เที่ยวบางคนได้ไปเรียนต่อเมืองนอกบางคนทำงานได้เงินได้ไปกินอะไรอร่อยๆด้วยตัวเองสบาย independent อิสระ 30-40 ได้แต่งงานกับคนที่เรารักมีบ้านมีรถ อะไรเงี้ย 40-50 ถึงจะเป็น midlife crisis นะแต่หลายคนก็มีความสุขนะคือ midlife crisis ไม่ได้แปลว่ามันจะแย่ทุกเรื่องทุกอย่างทุกเวลานะครับ มันก็ได้อาชีพการงานก้าวหน้ามีเงินมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะ ก็ ถ้าพอให้ผมแนะนำก็มองมุมบวกไว้ดีกว่าเพราะว่ามองมุมลบมันไม่ได้อะไรนะครับ ให้คิดอะไรย้อนกลับไปแล้วคิดแล้วตัวเองยิ้มตัวเองมีความสุขน่าจะดีกว่าไหม ถัดไปครับไม่ต้องเก่งที่สุดแต่สนุกกับสิ่งที่ทำจริง เฮ้ยถ้าเกิดคุณอยากเก่งที่สุดนี่คุณทุกข์ตลอดนะเพราะว่าน้อยน้อยเรื่องมากนะที่เราจะเก่งที่สุดในประเทศหรือในโลกน้อยเรื่องมากหรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้ แค่สนุกกับสิ่งที่ทำก็พอแล้วอ่ะผมยกตัวอย่างเคสหนึ่งผมอ่ะไม่ใช่นักเขียนที่เก่งที่สุดแน่นอนมั่นใจ มีคนเขียนเก่งกว่าผมเยอะแยะมากมายเลยครับ แต่ผมสนุกกับสิ่งที่ผมทำผม happy กับการเขียน ก็โอเคมัน good enough ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมเขียนให้มันห่วยแตกเขียนให้แบบไม่ได้เรื่องผมก็พยายามดีที่สุดอะ หาคนมา edit ให้อะไรเต็มที่เนาะแต่ ประเด็นคือไม่ต้องเก่งที่สุดถ้าเก่งที่สุดนะเสร็จเลยผมไม่กล้าเขียนเลยหรือเขียนก็ทุกข์ว่าสู้คนนั้นไม่ได้เนี่ยสู้คุณนิ้วกลมไม่ได้กับสู้จะไปสู้เขาได้ไงล่ะเขาแบบนักเขียนระดับประเทศใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาแค่สนุกของเราครับมีความสุขครับเนาะ ถัดไปครับอิสรภาพเกิดขึ้นเมื่อวางความคาดหวัง คือถ้าเกิดคุณมีแต่หวังเต็มไปหมด ฉันต้องทำให้ได้อย่างนี้ฉันจะต้องเป็น CEO ฉันจะต้อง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 อิสรภาพคุณหาย เพราะคำว่าจะต้องมันบังคับให้คุณต้องทำหลายๆเรื่องที่บางทีคุณก็ไม่อยากทำ บางทีคุณอยากพักบางทีคุณอยากไปเที่ยวบางทีคุณอยากจะทำนู่นทำนี่เนี่ย คุณมีแต่ความคาดหวังสูงมากแล้วที่น่ากลัวคือคุณไปคาดหวังให้คนอื่นต้องทำด้วย โดยเฉพาะสมมติลูกคุณเนี่ย คุณบอกลูกไม่ได้นะ ลูกต้องเป็นหมอ ลูกต้องเป็นวิศวกร ลูกจะต้องเรียนวิชานี้วิชานี้วิชานี้ นึกภาพนะ คุณคาดหวังเขาสูงนะ อิสรภาพเขาก็หาย เพราะคุณบังคับเขา อย่างเงี้ย ก็ชัดเจนครับ เพราะนั้นเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าห้ามคาดหวัง คือพูดแบบนี้ปุ๊บมันก็จะมีอีกข้างหนึ่งบอกโอ้งี้มันปล่อยไปเลยเหรอไม่ต้องไปสนใจเหรอมันไม่ได้ขนาดนั้น ให้มันพอดีพอดีนะครับ อิสรภาพก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องเปิดให้แบบทำอะไรก็ได้เลยในโลกนี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอกเนาะมันก็ต้องมีระดับหนึ่งความคาดหวังก็มีระดับหนึ่งแต่อย่าให้มันเยอะเกินไปกับทั้งตัวเองและกับทั้งคนอื่นนะครับ มาดูต่อครับ ไม่จำเป็นต้องถมชีวิตให้เต็มไปด้วยความหมายจนเคร่งเครียด คือบางทีเดี๋ยวนี้อ่านหนังสือเยอะใช่ไหม ทำในสิ่งที่มีความหมายต่อชีวิตทำในสิ่งที่มันดีต้องโอ้โห บางคนนี่เต็มไปหมดเนี่ย เรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ดู Netflix มันให้ความหมายอะไรในชีวิตเกินไปแล้ว ไม่ต้องขนาดนั้นดูมั่งก็ได้ เละมั่งก็ได้จริงๆนะชีวิตอ่ะคือมันไม่จำเป็นต้องแบบคือเวลาผมบอกเละนี่ไม่ใช่เละแบบผิดกฎหมายนะไม่ใช่ขนาดนั้นนะ เอาแบบว่าหย่อนกับไม่ต้อง productive ที่สุด ไม่ต้องทำอะไรที่มันมีความหมายตลอด 100% อะไรเงี้ยทำแบบไม่มีความหมายมีเหตุผล อยากกินหมูกระทะมีอะไรไหมอะไรเงี้ย เอาบ้างก็ได้เนาะ คือตึงเกินไปก็ไม่ดี หย่อนเกินไปก็ไม่ดีพูดแบบนี้แล้วกันนะครับ มาดูอันถัดไปนะครับ เราไม่ได้ทำถูกต้องไปทุกอย่างดีๆห่วยๆนี่แหละชีวิต จริงๆมันตรงกับธีมความเข้าใจอะ คือแต่ก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่อาจจะเอียงเอียงยังไม่ถึงเป๊ะนะ แต่เอียงเอียงไป ถึงคำว่า perfectionism perfectionism คือแบบฉันจะต้อง perfect เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะรู้สึกรำคาญใจเวลาผมพูดอะไรแล้วมันผิดไปบางส่วนน่ะแล้วมันจะรบกวนจิตใจผมเลยว่า ไม่น่าพูดเลย แล้วพยายามเราพยายามจะแก้มันด้วยนะ บางทีมันเป็นคำพูดคำพูดหนึ่งเนี่ย ที่พูดไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่า มันเดี๋ยวเขาเข้าใจผิดหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย แล้วก็พยายามไปแก้ พยายามไป แบบขอคุยอีกนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งไอ้คนคุยนี่งงมากเลยนะว่าผมจะมาคุยอะไรอีกวะไม่เห็นมีประเด็นใดๆเลย คือมันเป็นคำพูดที่แบบเขาไม่ได้คิดอยู่ในใจอะไรทั้งสิ้นเลย แต่ผมเป็นคนคิดมากอะตรงๆ เพราะผมต้องการ perfect ไงผมต้องการ conversation ที่แบบ เนียนกริบ จริงๆ ผมเป็นแบบนั้นจริง แต่ว่า พอโตขึ้นมามันหายอะมันน้อยลงอะมันอาจจะได้อ่านหนังสือหรือว่าเรียนรู้กับชีวิตมากขึ้นหรือเปล่าไม่รู้เนาะ จริง ๆ แล้วมัน อาจจะพูดผิดนะช่างมันเถอะ อย่าไปคิดเลยเยอะเลย ชีวิตเรายังมีผิดอีกเยอะเอาจริงมันไม่ต้องเป๊ะอะแล้วพอมันปุ๊บมันเป็นแบบเนี้ยเราผ่อนคลายลงเยอะนะผ่อนคลายลงระดับหนึ่งเลยแหละ อ่ะมาดูต่อนะครับ ชีวิตคือวันนี้หาเรื่องดีๆทีละวันทีละวัน อันนี้ก็น่าสนใจนะ คือจริงๆความสุขมันเกิดขึ้นไม่ใช่เมื่อวานและไม่ใช่พรุ่งนี้นะความสุขเกิดขึ้นณเวลานี้ ตอนที่ท่านฟังพอดแคสต์ผมตอนนี้ความสุขเกิดขึ้นในตอนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาโฟกัสวันนี้กัน ว่าวันนี้เราจะทำอะไรให้ชีวิตเราดีทำอะไรให้ชีวิตเรามีความสุข ผมก็ย้อนกลับไปเรื่อง gratitude journal อ่ะ เขียนขอบคุณเนี่ยผมว่าช่วยได้นะนี่พยายามโปรโมทคนรอบตัวไว้หมดเลยนะว่าเขียนเถอะหรือถ้าไม่อยากเขียนนะเบื่อเขียนเนี่ยคิดก็ได้อ้าว อย่างน้อยๆคิดเถอะ วันหนึ่งคิดให้มันหลายๆรอบเฮ้ยโชคดีจังเลยนะที่เราแบบนู่นนี่นั่นนี่ตอนนี้กำลังพูดอยู่กำลังคิดเลยนะว่าผมโชคดีจังเลยนะที่ผมมาเจอพอดแคสต์แล้วมีช่องทางที่มาพูดคุยกับทุกคนแบบนี้อยู่อะ ทุกวันนี้มีคน inbox มามันเป็นโชคดีของผมมากๆเลยนะที่แบบว่าขอบคุณอาจารย์นะที่ทำพอดแคสต์เกือบทุกวันนะครับ เฮ้ยแบบ โชคดีจริงๆอ่ะเอาขอบพระคุณจริงๆนะจากใจเลยคือรู้สึกดีจริงๆที่แบบสิ่งที่เราทำเนี่ยมันช่วยคนได้จริงๆนะอ่ะ มาอีกข้อนะครับ ชีวิตหล่อหลอมเรามาเพื่อทำพันธกิจอะไรบางอย่างทบทวนแล้วจะค้นพบชอบคำนี้นะเคยได้ยินคำพูดนี้ไหมว่าเหมือนกับเขาบอกว่าคนเราเกิด2ครั้งครั้งแรกคือเกิดจริงๆที่เราเรียกวันเกิดอะครั้งที่2คือ วันที่เรารู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรอะ ชอบคำนี้แต่ว่าถามว่าเรื่องนี้ยากไหมยากนะยากนะแต่ยากก็คุ้มที่จะคิดป่ะคือไม่พูดแบบนี้ก่อนไม่จำเป็นว่าโอ้โหอาจารย์พูดแบบนี้วันนี้เราต้องหาให้ได้แล้วว่าเกิดมาเพื่ออะไร คุณอาจจะหาไม่ได้ง่ายๆอย่างนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่จะหาได้หาไม่ได้แบบวัน2วันน่ะ แล้วผมมีความเชื่อ ว่าเรื่องนี้มันจะเข้ามาเองผมเชื่อแบบนั้นนะผมเชื่อแบบนั้นว่า เดี๋ยวคุณจะรู้เองอ่ะ มันบางทีมันอาจจะรู้ตอนคุณล้างจานอะไรเงี้ยคือมันอาจจะแบบไม่รู้แหละแต่อย่างที่คุณนิ้วกลมเขียนนะบอกว่า ชีวิตหล่อหลอมเรามาเพื่อทำพันธกิจบางอย่างทบทวนแล้วจะค้นพบ คือมันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้แหละ แต่เพียงแต่ว่าเราอย่าทำตัวเป็นออโต้ไพลอตแบบไม่คิดเลยอ่ะให้เราคิดบ้างแต่ไม่ใช่คิด24ชั่วโมงนะครับ โหบางคนกลับไปฟังนั่งคิดเลยเกิดมาเพื่ออะไร ลึกๆอ่ะที่ผมพูดถึง Mission Vision Value ตอนที่ทำให้ Personal OKR เนาะทำ OKR ส่วนบุคคลเนี่ยก็เคยชวนคนคิดว่าเออจริงๆเราน่าจะคิดนะเราเกิดมาจะทำอะไรเพราะว่าไอ้เป้าหมายที่เราตั้งไว้อะ ไอ้ OKR ที่เราตั้งไว้อะ มันจะได้ไปถูกทิศถูกทางไม่ใช่ตั้งตามอาจารย์นพดลไม่ใช่ตั้งตามคนนู้นคนนี้นะครับ ก็ ส่วนตัวผมเนี่ยกำลังคิดนะผมจะครบรอบ3ปีแล้วผมอาจจะต้องทบทวน Mission Vision Value อีกรอบหนึ่งนะครับผมทำทุก3ปีนะ แล้วก็ตั้ง OKR ใหม่ มีหลายข้อแล้วบางทีผมรู้สึกว่าชักเฉยๆละ เฉยๆมันอาจจะทำได้แล้วหรืออะไรก็ไม่รู้แหละแต่ว่าเริ่มรู้สึกแบบไม่ใช่อ่ะมันไม่ได้ทำให้ใจเราเต้นแรงอ่ะ เดี๋ยวต้องวางแผนกันอีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้ยังอัปเดต Personal OKR อันเดิมอยู่นะยังโอเคอยู่นะ โอเค วันนี้คงประมาณนี้นะครับ หนังสือนะผมรีวิวมาหมดแล้วแหละนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าไอ้รีวิวหมดเนี่ยไม่ใช่เสร็จไม่ได้เป็นเรื่องราวที่ จะเรียกว่าไอ้เนื้อหาที่ผมพูดส่วนใหญ่เนี่ยคือดึงหัวข้อมาจากหนังสือเล่มนี้แล้วชวนคุยในมุมผมมากกว่า ตัวหนังสือเองคุณนิ้วกลมเขียนมีอะไรอีกเยอะเลยนะครับ ความลับของความสุขนะครับ ชื่อหนังสือนะ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.